นะครับถึงจะดี ถ้าหากว่านะครับเอ่อ
สวยมากๆเลยน่าจะเป็นพระราชวังต้องห้าม
ถ้าว่าเราโยนไปครั้งแรกคว่ำหงาย ครั้งที่สอง
เมื่อกี้ไกด์พูดถึง
คว่ำหงาย ครั้งที่สามคว่ำคว่ำทางไม่ดีอะนะครับเขาว่าเขาจะมียาม
ไกด์พาเรามาที่วัดหลงซานนะคะ นี่เลย นี่เลย นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน จะเป็นเรื่องของความความเชื่อความศรัทธานะคะ ขอโชค ขอลาภ ขอความรัก ขอหน้าที่การงานได้หมด คนไทยก็เยอะค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สักสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ โอ้ สวยจังเลย สวยจังเลย ทำน้ำตกสวยงามมากเลย คือทีม ทีมทัวร์เรานะคะ วนเดินวนรอบก็ได้ ก็จะมีองค์ปางต่างๆนะคะ แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธา อันนี้คือองค์ของเจ้าแม่กวนอิมนะ เจ้าแม่กวนอิม ปางประทานพรนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วใส่เลยกดด้วยกดลูกกด เงยขึ้นไปอีกหน่อยนึง
อันนี้น่าจะเป็น องค์ อ่า องค์เดิมนะคะที่ โดนระเบิดแล้วก็ ไม่ถูกทำลายเนาะ ทำด้วย หล่อด้วย ทองคำแท้นะคะ เจ้าแม่กวนอิม สาธุ สาธุ ที่วัดหลงซานนะคะ เป็นอีกทริปหนึ่งที่ อ่าทางทัวร์จัดให้เรานะคะ อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ ในเรื่องขอพรโชคลาภนะคะ
ใช่ครับ นะฮะ
อันนี้อีกส่วน
ตอนที่เราขอ
กวนอู
เราต้องจ้องตาท่านนะครับเราก็ตั้งจิตอธิษฐานแน่วแน่นะครับ ขอได้เลย นะครับ นะขอเรื่องของการงานโชคลาภเงินทองครับ ขอได้เลยครับเชิญครับ
น่าจะมี YouTube ของคนจีนนะคะ มาถ่ายทำ สวยงามแต่
ห้ามโยนต่อเลยถูกกดได้แล้ว
あのすみません。私の人生がかかっております。では、よろしくお願いします。
นี่เสี่ยงโชคนะคะ
これ何？これ何ですか？
หยิบเมื่อกี้ครับบนบนโต๊ะบนโต๊ะที่บอก
หยิบ
ได้ได้
อ้าวตกลงเอา
เราไปหยิบไอตัวไอตัวมันจะเรียกว่าแล้วก็ถ้าเราที่ข้างหน้านะครับ
อันนี้ หลวงพ่อกวนอูนะคะ ขอโชคขอลาภ ก่อนที่จะขอจะต้องจ้องตาท่านนะคะ แล้วก็ขอ
真面目な人間です。あのぜひあの隣に
คนสวยกำลังขอโชคลาภนะคะ
支えてもらえる。
เดี๋ยวพาไปเปิดเน็ตก่อน
優しいの、美香さん。カメラマンさん、皆さんがね、私の幸せを願ってくれているんですよ。もうこの状況です。神様、見ましたよね。この状況でみんな私の幸せを願ってくれている状況です。ぜひとも皆さん、私自身もそうですけど、みんなが楽しく過ごして安心できるように、みんな今心配してくださってます。応援してくださってます。体重はそうですね。体重はまあななじゅっキロ以上の方、キロでもいいです。身長ももう何でもいいです。もう私はあのもうそんなにもうあれですけれども、まあ私と同じぐらいだったらいいですね。
สงสัยเป็นยูทูบเบอร์
どうでもいいです。
เป็นยูทูบเบอร์เดี๋ยวนี้ยูทูบเบอร์เยอะ ฮะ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  ฮะ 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 ได้เลยได้ทั้งความทั้งหงายนี่ถือว่าโชคดีมากๆนะคะเนี่ย ทั้งความทั้งหงาย นี่เป็นความโชค ดีใจมากเลย เออ เออ
赤い糸をいただきます。あちらですか。
ดีใจ ดูความดีใจ ความดีใจนี่ไง ได้แล้ว ได้ได้แดง ได้แล้วได้แดง อืม
これこっちにいるんですよ、絶対。
ดีใจมาก
これここまで来ましたよ。あともう少しですね。
これを肌身離さずね、持ってたらいい。
はい。ああ、嬉しい。もうね、赤い糸がゲットできました。ここにどこかに
誰か
カメラの奥にいらっしゃる
สาธ
どなたか一緒にね。
ุ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ ขอให้ทุกคน เอฟ ซี โชคดีนะคะ การงานหน้าที่นะคะ ตั้งใจทำงาน วางเป้าหมายชัดเจนนะคะ สำเร็จด้วยดีค่ะ แล้วพอทำพิธีเสร็จ
อ่าเดี๋ยวเราจะไม่ทานเขานะครับ
เราก็มาทำพิธีสุดท้าย
เอาแหวนโยกล้างครับ ล้างแหวนโยก
ล้างน้ำนะคะ
อ่าแล้วก็
อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆ
นี้ด้วยก็ได้ครับ
ยังไงก็รอเราอยู่แล้ว
โอเค
หลายอัน หลายอันเยอะเกินแล้วกำไรด้วยใช่ไหมคะ
ช่วยล้างด้วย ไก่น่ารัก
เยอะมากเลยอ่ะ มาซื้อเยอะ
หรือเยอะใจเย็น
ซ้ายมังกรเหมือนเดิมเลยครับ เชิญครับ
เสร็จแล้วต้องไปอีกนะคะ ก้าวเท้าขวา ตอนออกออกซ้าย พอทำพิธีล้างเสร็จมาตรงนี้ค่ะ
ขอให้
อ๋อ
ข้าพเจ้าได้นำดอกไม้ ครับ
อ่า
นะบอกขอส่วนมาถวายแก่ท่านขอให้ท่านดลบันดาลข้าพเจ้า นี่นะครับ อะไรอะไรพรเราขอเองเนาะขอได้เลยครับ ขอเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปวนควันธูปครับ
เสร็จแล้ววางถาดดอกไม้นะครับ
วางไว้เลยค่ะ ถวายเลยค่ะ อันนี้คือไกด์เรานะคะ ทำเป็นเขามาทุกครั้งเขาก็มาไหว้ด้วยความศรัทธา
อ่ะพอขอเสร็จแล้วนะฮะ ควันธูปนะครับ มันไหลผ่านนะครับหยกของเรานะครับโดยการนะฮะตั้งนะฮะหัวหยกขึ้นนะฮะวนควันธูปครับกี่ครั้งครับสามครั้งตอนวนต้องค่อยๆวนระหว่างวนครับเราขอพรไปในตัวนะครับ นะฮะมือเดียวไม่ได้นะครับสองมือค่อยๆวน
ต้องจับสองมือวน
วนแค่ควันธูปครับ
ต่อไปก็มาวน ขวัญธูปนะคะ วิธีการวนใช้สองมือวนแล้วก็ต้องให้ อ่าวนสามรอบแล้วก็ต้องให้ควันธูป ผ่านช่อง อ่า เครื่องรางของขลังเราด้วย อันนี้เห็นไหม นี่คือไกด์ทำให้ดู คือต้องใช้สองมือ สาธุ
วนควันเฉยๆครับโอเคนั่นแหละ ได้ต่อต่างวนได้ครับ
ถ้าเสร็จแล้วนะครับเราสงสัยเสร็จแล้วก็
มาวนมากี่รอบแล้ว แล้วใส่